อีกหนึ่งแท็บเล็ตรุ่นใหม่จากทาง HUAWEI ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้านั้นเลย ก็คือเป็น HUAWEI MatePad Pro สิบสองจุดหก ซึ่งตัว MatePad สิบเอ็ด ตัวนี้มาในราคาที่คุ้มค่ามากกว่า เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แน่นอนว่ามาพร้อมกับ Harmony โอ เอส ที่ใช้งานได้ลื่นไหล และเราก็คุ้นเคยกันแล้ว และตัวหน้าจอเองก็มีความเล็กกระทัดรัดมากกว่าพกพาสะดวก อีกทั้งนะครับมีฟีเจอร์เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กหรือว่ามือถือของทาง HUAWEI เนี่ยทำงานแบบไร้รอยต่ออีกด้วย นับว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่เน้นตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่ทั้งไลฟ์สไตล์และการทำงานอย่างแท้จริง สำหรับ HUAWEI MatePad สิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตเนี่ยที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานของทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะครับ นักศึกษาคนทำงาน เพราะว่าถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นรอยต่อระหว่างมือถือ และก็ตัวโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กเองเนี่ยก็อาจจะมีหน้าจอที่ใหญ่เกินไป พกพาไม่สะดวก ส่วนหน้าจอของมือถือเองก็อาจจะเล็กเกินไปนะครับสำหรับการที่จะดูคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่าเน้นใช้งานที่หลากหลาย เช่นการใช้งานปากกา หรือว่าป้อนข้อมูลเป็นต้น ซึ่งตัว HUAWEI MatePad สิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่กำลังพอดีเลยขนาด สิบจุดเก้าห้า นิ้ว ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถหยิบจับขึ้นมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ตัวดินสอเองเนี่ยก็สามารถขีดเขียนได้ใกล้เคียงกับดินสอของจริง ตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้เสมือนกับคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กเลย ซึ่ง HUAWEI MatePad สิบเอ็ด นะครับ ก็มีหลากหลายฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลยนะครับ แต่ว่าเราลงมาแล้วนะครับ เป็น สาม ฟีเจอร์เด็ดด้วยกัน จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ สำหรับฟีเจอร์แรกนะครับ ก็จะเป็น HUAWEI Full View Display เพราะว่าการมาของตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ มีความน่าสนใจมากๆเลย นอกเหนือจากขนาด สิบจุดเก้า นิ้วแล้ว ก็ยังได้เรื่องของตัว Panel เกรดสูงเลยนะครับ ให้ค่าสีที่เที่ยงตรงแน่นอน แล้วก็ได้ refresh rate เนี่ยถึง หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ ทำให้มีความลื่นไหลมากกว่าหน้าจอแท็บเล็ตทั่วๆไป ทั้งในการใช้งานทั่วไปหรือว่าในการดูหนังฟังเพลง และก็ในการเล่นเกมอีกด้วย โดยมาพร้อมกับความละเอียดนะครับ เป็น สอง เค คิว เอช ดี สอง พันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ที่สัดส่วน สิบหกต่อสิบ ให้พื้นที่ที่มากกว่า ความละเอียดที่มากกว่า อีกทั้งนะครับยังมีระบบตัดแสงสีฟ้า แล้วก็ลดการกระพริบของตัวหน้าจอทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนาน โดยไม่เมื่อยล้าสายตาอีกด้วย โดยได้ความสว่างนะครับสูงสุดถึง ห้าร้อย นิตด้วยกัน แน่นอนว่านะครับรองรับการทัชสกรีนได้แบบเต็มรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้นิ้วมือของเราเองนะครับในการเลื่อนปัดไปมารวมไปถึงในการใช้งาน Huawei M Pencil Gen สอง นะครับ ซึ่งให้การขีดเขียนที่ดีเยี่ยมเลย รองรับแรงกดเนี่ยสูงสุดถึง สี่พันเก้าสิบหก หลักด้วยกัน ส่งผลให้ในการจดบันทึกเขียนตัวหนังสือหรือว่าในการวาดรูปนะครับ สมจริงเหมือนกับดินสอของจริงเลยก็ว่าได้สำหรับฟีเจอร์ที่สองนะครับ HUAWEI MatePad สิบเอ็ด ตัวนี้ก็ให้ประสบการณ์ใช้งานเนี่ยได้ใกล้เคียงกับการใช้งานโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี เลย เพราะว่ามาพร้อมกับ Huawei Smart Magnetic Keyboard นะครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดแบบเคส เราสามารถถอดเก็บได้นะครับ รองรับการใช้งานไร้สายผ่านทางบลูทูธ รองรับการใช้งานชาร์จไฟไร้สายอีกด้วย แล้วก็รองรับการติดตั้งกับตัวเครื่องเนี่ยแบบแม่เหล็ก ทำให้เราสามารถหยิบจับใช้งานหรือว่าถอดใส่ได้สะดวกแน่นอน ซึ่งปุ่มแต่ละปุ่มเองนะครับก็มีขนาดใหญ่พอดีมือในการพิมพ์เลย มีระยะกดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตรด้วยกัน ทำให้ในการกดเนี่ยใกล้เคียงกับการใช้งานคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กเลย หรือว่าบางทีก็ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับยังมีเรื่องของตัวร่องทำให้เราเนี่ยสามารถปรับองศาในการเอียงของตัวหน้าจอเนี่ยได้สองรูปแบบด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าตัว Huawei M Pencil นะครับรองรับการขีดเขียนที่สมจริง แล้วก็ยังรองรับการขีดเขียนด้วยลายนิ้วมืออีกด้วย ทั้งภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษทำให้ตัว HUAWEI MatePad สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับไม่ใช่แค่ตัวเครื่องเนี่ยใช้งานได้ยอดเยี่ยมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวอุปกรณ์เสริมอย่างตัว Huawei M Pencil Gen สอง Huawei Smart Magnetic Keyboard เนี่ยรองรับทั้งการทำงานแบบมืออาชีพ หรือว่าการใช้งานได้ความบันเทิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนัง ฟังเพลง ทำงานเอกสาร ดูสตรีมมิ่ง หรือว่าในการอ่าน อีบุ๊กอีกด้วย นอกเหนือจากนี้นะครับ ยังรองรับการใช้งานแอปเนี่ยหลาย ๆ แอปพร้อมๆกัน อย่างตัว Multitasking with Multi Window และตัวฟีเจอร์ Huawei Share ที่เราสามารถโอนไฟล์ไปมาระหว่างตัวเครื่องมือถือ แท็บเล็ต หรือว่าโน้ตบุ๊กของทาง Huawei ได้อีกด้วย อีกทั้งนะครับได้เรื่องของตัว Huawei Multi Screen Collaboration ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้เป็นหน้าจอเสริมของตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าเนี่ยเราจะนำหน้าจอของตัวมือถือเนี่ยมาแสดงบนแท็บเล็ตเครื่องนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ฟีเจอร์ที่สามนะครับ Huawei MatePad สิบเอ็ด ตัวนี้ก็ยังได้เรื่องของตัวเครื่องที่สวยงาม พรีเมียม หรูหรา แล้วก็บางเบานะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเองเนี่ยทำจากอลูมิเนียมอลลอยผ่านกระบวนการ ซี เอ็น ซี เนี่ยขึ้นรูปมาเป็นอย่างดี ได้ความเบาเพียง สี่ร้อยแปดสิบห้ากรัมเท่านั้น แล้วก็ความบางเนี่ยอยู่ที่ จ็ดจุดสองห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานและก็พกพาได้สะดวก สเปคภายในเองนะครับก็มีความแรงมีความลื่นประสิทธิภาพดี จากการใช้ชิปประมวลผลนะครับเป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า ได้แรมภายในตัวเครื่องเนี่ยหกกิก ได้รอมเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดกิก แล้วก็ยังรองรับ Storage เพิ่มเติมด้วยนะครับผ่านทางตัว Nano Micro เอส ดี Card รองรับการเชื่อมต่อไร้สายนะครับทั้งตัว Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ แบบ สองคูณสอง ไมโม Bluetooth เนี่ยก็เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง พร้อมติดตั้งกล้องด้านหลังนะครับความละเอียดเป็น สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องด้านหน้าเนี่ยเป็น แปด ล้านพิกเซล ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวฟีเจอร์แล้วนะครับก็ถือว่ามีความคุ้มค่าต่อราคามากๆเลย สำหรับจุดเด่นอื่นๆนะครับที่น่าสนใจก็จะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ของตัวเครื่องเนี่ยที่สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังนะครับผ่านทางแอปหรือว่าในการใช้งานเอกสารต่างๆพร้อมรองรับการชาร์จไฟนะครับผ่านทาง ยู เอส บี ซี จากเทคโนโลยีหัวเว่ย Super Charge ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ทำให้ชาร์จไฟกลับตัวเครื่องได้แบบรวดเร็วอีกด้วยในส่วนของลำโพงเองนะครับก็มีความน่าสนใจเพราะว่าทำงานแบบ Quad Speaker หรือว่าลำโพงสี่ตัวให้เสียงที่ดังนะครับในทุกย่านเสียงเลยพร้อมการปรับแต่งนะครับจากทาง Harman Kardon ซึ่งให้เสียงที่คุณภาพดีดังกระหึ่มและก็ฟังสนุกในทุกๆการใช้งานอีกด้วยที่สำคัญนะครับ HUAWEI MatePad สิบเอ็ด ตัวนี้ยังทำงานผ่านระบบปฏิบัติการแห่งอนาคต Harmony โอ เอส ที่ใช้งานได้ง่ายและเราเนี่ยก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็เรียกได้ว่านะครับใครใช้งานแท็บเล็ตอยู่แล้วหรือว่ามือถืออยู่แล้วเนี่ยใช้งานเป็นแน่นอนตั้งแต่ครั้งแรกเลยซึ่งแอปต่างๆเนี่ยก็มีอยู่มากมายนะครับเราสามารถโหลดได้ผ่านทาง Huawei App Gallery ได้ทันทีซึ่งตัวแอปหลักๆเนี่ยก็มีให้พร้อมใช้งานกันแล้วอย่างเช่นตัว Facebook ไลน์ Netflix เป็นต้นสำหรับสเปค HUAWEI MatePad สิบเอ็ด เต็มๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับสามารถดูได้ตามนี้เลย ซึ่ง HUAWEI MatePad สิบเอ็ด นะครับก็จะมีอยู่ตัวเลือกอยู่สองสีด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรับฟรีเลย Huawei Smart Magnetic Keyboard และสำหรับรุ่นสีเทานะครับก็จะมาพร้อมกับ Huawei M-Pencil Gen สอง ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับและก็ยังได้ตัวหูฟังไร้สายอีกด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยทั้งสองสีนี้ยังได้รับสิทธิประโยชน์นะครับจากทาง Huawei Cloud Huawei Video ดับเบิลยู พี เอส วี ไอ พี และ Filmora Go วี ไอ พี มูลค่ารวมสูงสุดกว่า เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทอีกด้วยเมื่อสั่งซื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ส สองห้าหกสี่ จนไปถึง สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ นี้ ผ่านทาง Huawei Experience Store หรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ ซึ่งเราสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สรุปปิดท้ายรีวิวนะครับสำหรับ HUAWEI MatePad 11 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ขนาดเนี่ยกำลังพอดีเลย ได้ดีไซน์ที่สวยงามพรีเมียมบางเบา หน้าจอสวยลื่นไหล ลำโพงเสียงดีเสียงดัง มีดินสอ มีเคสคีย์บอร์ดเนี่ยพร้อมใช้งานทันทีทำให้เราเนี่ยได้ประสบการณ์ใช้งานที่เยี่ยมยอดนะครับ พร้อมฟีเจอร์ต่างๆ มากมายเลยทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ใกล้เคียงกับตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าตัว พี ซี เลยในบางกรณีนะ อีกทั้งนะครับมีฟังก์ชันพิเศษเมื่อเราเนี่ยใช้งานร่วมกับอุปกรณ์หัวเว่ยนะครับ อย่างที่แบรนด์อื่นไม่สามารถให้ได้ ที่สำคัญนะครับได้ราคาที่คุ้มค่าไม่แพงจนเกินไป เมื่อเทียบกับแท็บเล็ตในตลาดณตอนนี้ ส่วนข้อสังเกตนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Harmony โอ เอส ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องเปิดใจลองใช้งานกันหน่อย จากการที่มีความสดใหม่ รวมไปถึงบางแอปเนี่ยก็ยังไม่ได้รองรับการใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คาดว่าอนาคตเนี่ยจะมาแบบจัดเต็มกว่านี้แน่นอน ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นข้อสังเกตเล็กน้อย อย่างเช่นการเชื่อมต่อหูฟัง หรือว่าการเชื่อมต่อลำโพงแบบมีสายเนี่ยเราจะต้องทำการเชื่อมต่อผ่านทางตัวอะแดปเตอร์ Type C to สามจุดห้า นะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยคิดว่าจะเชื่อมต่อเรื่องของระบบเสียงเนี่ยแบบไร้สายอยู่แล้ว ข้อสังเกตตรงนี้ก็ข้ามไปได้เลย เอาละครับเพื่อนๆ ดูรีวิว HUAWEI MatePad 11 ตัวนี้แล้วนะครับ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน เทียบกับแท็บเล็ตรุ่นอะไรก็มาบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับเอ็นโป้งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ